มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ปีระวังชั้น3
ล้ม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 ซ้ำซ้ำซ้ำนี่ไหลค่าได้แล้วเป็นไง
โอ้โหฆ่าได้แล้วครับจังหวะนี้โอ้โหสุดยอดในที่สุด <laughs> ได้อีกหนึ่งแล้วได้อีกหนึ่งแล้ว
สวย สุดยอดเลยไลท์
เรายิงโดนนะ เอ้าเรายิงโดนเพื่อนโทษ เรียบร้อย
เฮ้ย
ตรงบันไดเหรอ บนหัว
ขวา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 อยู่ขวา โอ้ย หลังก็มี
เรียบร้อย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไล่ยิงไปสี่แล้วอ่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นแป๊บนึง มาแล้ว เรียบร้อย
เฮ้ย เหล็กตัวหนึ่งเอ้ยเหล็กสองตัว เมื่อกี้ใครยิงเหรอ
เรียบร้อย